ณ ณ บ้านหนองแดงได้เกิดเหตุการณ์วัวควายล้มตายอย่างน่าประหลาดไม่ทราบสาเหตุ
อืม
ผู้คนในหมู่บ้าน ต่างหวาดกลัวและเอ่ยกันว่าคงเป็นฝีมือของผีกระหังตะกำ
เหรอ
แน่
อืม
ผู้คนดูดูใกล้ๆถ้าแกเป็นผี
เหรอ
เออฟังเหมือนเลยแม่มิมันก็ต้องตายไปข้างนี้วะ
อืม
เหมือนเป็นหน้าตาตื่นมาที่บ้านของตาเขียวตาเขียวตาเขียวไปดูว่าที่บ้านผมหน่อยมันเป็นอะไรตายไม่รู้ข้างในตายเป็นผู้เต็มไปทั่วเลย
อืม
เหมือนได้เล่าเรื่องราวให้ตาเขียวฟังได้ในสมัยนั้น
ครับ
ทำไมเคยแต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ทำไมได้ คนเฒ่าคนแก่ที่คนคนในหมู่บ้าน
เออ
ต่างบัด
อะไรอีกครับ